สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับผมนะฮะธันวาOfficial ครับผมเจ้าคันข้างหน้าผมนั่นก็คือ Honda NC 750X ครับผมสีแดงนะปี 2018 นะครับผมเดี๋ยวเข้ามาดูกันใกล้ๆนะครับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น NC 750X นะครับผมปี 2018 นะครับนะฮะ รถจะเป็นทรง touring นะครับผมได้โช้คน่าจะเป็น telescopic นะครับผมไม่ใช่ upside down นะก็ถือว่าซับแรงกระแทกได้ดีเหมือนกันนะครับดิสเบรกน่าจะเป็นดิสเบรกเดี่ยวนะครับผมมี ABS รองรับนะครับ เอาไว้สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมระบบเบรก ABS นั้นนะครับก็สังเกตง่ายๆครับสังเกตคือตรงนี้นะฮะตรงนี้มันจะมีตะแกรงนะครับกลมๆนะครับล้อมรอบนะครับมีทั้งหน้าและหลังนะครับผม นะฮะตัวนี้แล้วก็ตัวจับสัญญาณจะอยู่ตรงนี้นะครับ ปั๊มเบรกเป็น Nissin นะครับผมระบบเบรก ABS นะครับก็คือจะมีไว้สำหรับรถนะที่มีการเบรกกระทันหันนะครับผม มันจะป้องกันล้อล็อกนั่นเองนะครับก็จะทำให้รถเนี่ยไม่สไลด์นั่นเองนะครับผม ก็ป้องกันการล้มได้ระยะหนึ่งนะระดับหนึ่งแล้วก็เหมาะสำหรับการขี่พื้นเปียกที่มีฝนด้วยนะครับผม มาดูที่เบรกหลังนะฮะเนี่ยเบรกหลังก็จะมี ABS เหมือนกันนะครับนี่ ปั๊มเบรก Nissin เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นท่อเดิมนะครับผม นะครับรุ่นนี้เนี่ยที่ได้มาก็คือของเดิมของแต่งนะครับได้มาจะเป็น crash bar นะครับของ SRC นะครับผม crash bar SRC นะครับกาดหม้อน้ำนะครับผม แล้วก็นี่เลย อกไก่นะครับสเตนเลสนะครับ SRC นะครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวจับชิวนะครับตัวจับชิว นะครับตัวจับชิวของ SRC เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี ขาจับ GPS ให้ด้วยนะครับไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยวเดิมนะครับไม่ได้แต่งเติมอะไรนะครับแล้วก็มีการ์ดแฮนด์ให้ด้วยนะครับผม ความพิเศษของรุ่นนี้คือรุ่นนี้จะเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ ตรงนี้ มันจะเป็นช่องเก็บของนะครับไม่ใช่ถังน้ำมันนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่เลยนะครับ กุญแจ2ดอกนะครับตัวนี้ที่ได้ไป อันนี้เป็นเปิดฝาถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันเติมตรงนี้นะนี่ ไงครับ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมฝาถังน้ำมันก็คือเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนหมุนไปอีกด้านนะครับก็จะเป็นการเปิดนี่ หมุนมาทางด้านขวานะครับหมุนมาทางด้านขวาก็คือจะเป็นการเปิดช่องเก็บของตรงนี้นะครับ สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้เป็นลูกเลยนะฮะลูกหนึ่งได้เลยนะดู นี่ โคตรเท่โคตรเท่นะครับถังน้ำมันจะอยู่ด้านหลังนะแต่ว่าช่องเก็บของอยู่ด้านหน้าโคตรเฟี้ยวนะครับรุ่นนี้สำหรับรุ่นนี้นะ เหมือนอกไอรอนแมนเลยครับโคตรสุด นี่นะฮะ เรามาดูเลขไมล์กันนะครับ ว่ารุ่นนี้นะครับ ให้เลขไมล์มาเท่าไหร่นะครับ มีเลขไมล์มาเท่าไหร่ จอเป็นจอไอ4 LED นะครับผม เลขไมล์อยู่เพียง 3,856 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ใหม่จริงๆนะครับต้องยอมรับเลยครับว่าใหม่จริงๆนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ DCT นะครับ เครื่องยนต์ที่ สามารถปรับเป็นเกียร์ automatic ได้นะครับ ก็คือคล้ายๆกับ XADV เลยนะครับ ก็คือเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะฮะ เครื่องยนต์แบบเดียวกับ XADV ก็คือสามารถ ขี่แล้วก็เกียร์มันก็จะใส่ให้อัตโนมัตินะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับ ไฟ LED ทั้งคันนะครับ ไฟท้าย LED นะครับผม ไฟหน้า LED นะฮะ นี่ LED ทั้งคันเลยนะครับผม ก็สำหรับราคานะ ที่ขายอยู่หน้าร้านตอนนี้นะครับ ก็คือ 239,000 บาทเท่านั้นนะครับผม แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะผ่อนรุ่นนี้นะครับผม ดาวเริ่มต้นเพียงนะครับผม 63,290 บาทนะครับกำเงินมาเท่านี้นะครับ ราคารถ 239,000 บาทนะครับ ผ่อนเพียง 5,302 บาท 48 งวดนะฮะ คุ้มจริงๆนะคุ้มจริงๆ ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าขี่หล่อๆเท่เลยท่อหล่อเท่กันไปเลยจังหวะนี้นะครับ ให้ตายเถอะซาร่ายาบรรเทาปวดก็เอาไม่อยู่แล้วนะครับจังหวะนี้นะครับ บอกเลยว่า ใครได้คันนี้ไปคุ้มจริงๆนะครับ เหมือนได้มือหนึ่งอะนะครับ ไม่เพียง 3,800 เท่านั้นนะฮะ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ หายากนะครับ บอกเลยว่านานๆจะมาสักทีนะครับ นานๆจะมาสักคันนะครับ ให้จับต้องนะครับ หล่อเท่จริงๆนะครับ Honda NC 750X ABS นะครับผม เอาแค่การเปิดถังน้ำมันก็เท่แล้วครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูรถตัวจริงนะครับ เข้ามาดูได้ที่นะครับ MOTOBIKE SHOP พระราม5นะครับผมข้างๆศูนย์ไทรอัมนะครับพระราม5นะครับผม ก็สามารถมาดูรถตัวจริงได้นะครับ มีหลายรุ่นนะครับ หลายคันหลายซีซีนะครับ หลายขนาดให้ลูกค้าได้เลือกสรรนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็หมดเวลาของThunvaOfficial ลงแล้วนะครับผม พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่องThunvaOfficial ด้วยนะครับผมนะฮะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารรถสวยๆเท่ๆนะครับเลยท่อหล่อเท่จังหวะนี้นะครับผม ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ